สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 7 มีนาคม ถึงวันที่ 11 มีนาคม 2565 วันที่ 7 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อวิพากษ์ร่างแผนปฏิบัติการระดับชาติ ว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนระยะที่ 2 พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom โดยเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันให้ข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะต่อร่างแผนปฏิบัติการ เพื่อนำไปปรับปรุงให้มีความถูกต้อง ครบถ้วน สมบูรณ์ พร้อมที่จะเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีต่อไป วันที่ 8 มีนาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา นางจรินพร อินยา เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมกิจกรรมเสวนา KM ออนไลน์ หัวข้อ นวัตกรรมพร้อมใช้ในการจัดการขยะ ขยายผลตาลเดี่ยวโมเดล เพื่อสิ่งแวดล้อมและชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีนางอารีพันธ์ เจริญสุข รองเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ และนายประยูร รัตนเสนี อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เป็นประธานเปิดการอบรม ถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ต่อมาเวลา 15 นาฬิกา พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการรับคำร้องทุกข์จำนวน 1 ราย ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 1 คน ประเภทกิจการให้บริการรักษาความปลอดภัย กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง และประสานส่งต่อให้จังหวัดสมุทรปราการท้องที่เกิดเหตุ เพื่อพิจารณาวินิจฉัยคำร้อง วันที่ 9 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมการประชุมการตรวจราชการตามภารกิจกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ครั้งที่ 3 ระหว่างเดือนตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 7 มีนาคม 2565 ของนายสมพงษ์ คล้อยแคล้ว หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อติดตามแผน ผลการปฏิบัติงาน การเบิกจ่ายงบประมาณ การดำเนินการตามตัวชี้วัดร่วม การดำเนินงานภายใต้นโยบายกระทรวงแรงงานปี 2565 และติดตามสถานการณ์ด้านแรงงานจังหวัดสุโขทัย พร้อมทั้งรับฟังปัญหาอุปสรรค และให้แนวทางการแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการปฏิบัติราชการ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย เวลา 9 นาฬิกา นางจรินพร อินยา เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่อง แนวทางการจัดทำรายงานผลการดำเนินการพัฒนาองค์การ ในวันที่ 9 และวันที่ 11 มีนาคม 2565 ณ ห้องประชุมศรีนครชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย มีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการ พัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐจังหวัดสุโขทัย ให้เป็นไปตามกรอบแนวทาง และทิศทางตามเกณฑ์คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ ต่อมาเวลา 14 นาฬิกา พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการรับคำร้องทุกข์จำนวน 1 ราย ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 1 คน กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ประเภทกิจการรักษาความปลอดภัย วันที่ 10 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางจรินพร อินยา เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมคณะทำงานทบทวนและจัดทำแผนปฏิบัติการด้านแรงงานจังหวัดสุโขทัย ครั้งที่ 1 ปี 2565 โดยมีนายสุชาติ ทีฆสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานการประชุม เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแผนปฏิบัติการด้านแรงงานจังหวัดสุโขทัย พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสุโขทัย ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย วันที่ 11 มีนาคม 2565 พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการตรวจสอบสถานประกอบกิจการประเภทกิจการก่อสร้าง ในพื้นที่อำเภอเมืองสุโขทัยจำนวน 2 แห่ง จากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นจากลูกจ้าง พบว่าลูกจ้างได้รับค่าจ้างและได้รับสิทธิตามที่กฎหมายกำหนด แต่ยังไม่ได้พบตัวนายจ้าง พนักงานตรวจแรงงานจึงได้มีหนังสือเชิญพบนายจ้าง เพื่อเน้นย้ำให้ดำเนินการตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป